เดี๋ยวหลังจากที่ present เสื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับน้องฮั่นน้องก้าวคุณดนัยจันเจ้าฉายนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วแล้วก็พี่โหน่งค่ะ
อ่าระหว่างนี้เราไปช้อปปิ้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ
เซลล์นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็
คุณครับมาทำงานก่อนครับคุณครับแหมเห็นเลข
นะ
แปดสิบ นี่เดินรีบปรีเข้าไปเลยนะ
ออกใบกำกับภาษีได้ด้วยนะแบบ
เฮ้ยติดแปดสิบ
เดี๋ยวบางทีมีมินิเมาส์ด้วย
ไม่น่าจะมีครับคุณครับ
มินิเมาส์บ้านเคยเจอมินิเมาส์บ้านไหม
เป็นภรรยาของคุณท่านนะฮะ ตีตีเป็นคนจังหวัดอะไรตี
เออเป๊ะ เรา
อ๋อ
เตอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ฮะ ตี ตีมีแฟนยังอ่ะอย่าบอกนะว่า ชนีนางนี้คือแฟนของตี
แฟนคนนี้
นี่แฟนตีเหรอ
นี่ชมีแต่นี่ปากแว่น
อ๋อเขาต้องแว่น
ปากแว่น
ตีชอบผู้หญิงผู้ชายพูดมา ตีมีแฟนไหมเนี่ยพูดดีๆสิ
ตีชอบผู้หญิงแล้วตีไปมีอะไรกับผู้ชายทำไม
อ่ะ ตีไม่ได้มีอะไรกับผู้ชาย ตีอยู่ พี่ไม่รู้พี่อ๋อพี่เป็นใคร
พี่ไม่ใช่ลูกเขาพี่ก็นั่งดีแล้ว
เขาเป็นลูกค้าจะคุยกับตีตี
จบจบจบแล้วใช่ไหมครับน้องตี
โอ้ต้องเรียนหกปีเนาะ ห้าปีเหรอตีพอแล้วอย่าเรียนเยอะเปลืองออกมามาเป็นผู้จัดการพี่ต่าย
ปี ศิลปกรที่ไหนครับทับแก้ว อ๋อดี
แก้วแต่ต้องระวังนะบางทีเศษแก้วอ่ะมันจะทะลุเข้าไปในทีวี
มันเป็นสถานที่มันเป็นสถานที่นะครับ
เป็นบวก
แล้วตอนที่นั่งพระแก้วฝีที่ตูนจะแตก
ว้า มันก็ไม่ได้เป็นสถานที่ตี มาเป็นคนถ่ายไว้ทำไมคะ
นี่ ไปจับหน้าผู้ชายอยู่ได้หน้าเกลียด
เออตีเขาตามเราตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆนะหรือว่าเพิ่งมาเล็กตอนโต
ผู้หญิงก็กลัวเขา
ไม่พูดเสียเวลา
เมื่อกี้ในใจ คือ
เธอ เธอต้องเข้าใจนะระหว่างที่รอเขาเพ็นเสื้อให้ฉันทำอะไรเธอพูดสิเขาก็มีสิ่งนี่แหละที่ เอาคุยกับเธอก็ได้นะ
น้องน้องชื่ออะไรจ๊ะ
ตอบเร็วๆแล้วกัน
น้องแก้วขอบคุณมากอ่ะคุยกับตีต่อ
เออ คนคนต่อไปคนต่อไปชื่ออะไร
ตีคุยกับตีสิ
คนต่อไปชื่ออะไร
แล้วแล้วตีพักอยู่กรุงเทพ
หอหรือว่าอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดหรืออะไรตาตาทองหล่อเอกมัยพระประแดงพูด
อยู่นครปฐม
อยู่นี่ไกลไปเข้ามาในกรุงเทพ
โซนไหนของนครปฐมตี พี่โหน่งจะมาร่วมด้วยชอบตีเหมือนกัน
พี่หลงเป็นเลขา
เรียนอยู่กับตีนานเวลาเรา พี่ก็ดูคนอื่นมันน่าคุยที่ไหนล่ะ
คนอื่นอย่างกับซากฟอสซิลไม่เห็นจะน่าคุยเลยนักศึกษาอะไรก็ไม่รู้ เออ
โอเค
หนูหนูชื่อแก้วใช่ไหมโอเคแล้วตีตีจะย้ายจากนครปฐมเข้ามาเมื่อไหร่
ใช่ตีอยู่ตรงไหนครับพ่อปฐมอ่ะ
น้ำมอ
อยู่หน้านี่ไงไอ้ตรงที่เป็นฟุตบาทไง
ที่ขายส้มโอกับน้ำตาลสดเหรอ ไม่เอาตีเราต้องไม่กินน้ำตาล
เออแล้วแล้วแก้วอยู่ปีอะไร
สี่ห้า
ปีห้าอ่ะตีตี
ตี ตีชอบกินอะไรลูก เปล่าฮะ
หมดเลย
อีตีกินง่าย
โอ้เลี้ยงง่ายอ่ะแก้วแก้วแก้วอยู่ปี
เออ ปีห้านะคะ
โอเคตีตีโทษทีนะ
โอเค ตีแม่ให้ เงินเดือนเดือนเท่าไหร่ค่าขนม ตีไม่บอกแม่ให้สี่หมื่น
ทีมนี้มีสมาชิกกี่คนครับ
แล้วหายไปไหนห้าจ๊ะ
ไหนห้า
ล้ม เสียชีวิต
อุ้ยขอโทษนะแก้ว เออเดี๋ยวคุยกับพ่อตีแป๊บนึงพ่อสวัสดีครับพ่อชื่ออะไร
เพื่อน
เพื่อนใครเพื่อนพ่อตีเหรอ
คงกับเพื่อนตีปีห้าเหมือนกันเหรอโอ้ยแต่หน้านางโด่งเลยเนาะ
น่ารักชื่ออะไรครับผม เฮลไอ้นรก
ฮะเฮล เฮลเราต้องไปแค่เมืองนอกนะ
นรกใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเรามีเพื่อนต่างประเทศเราจบที่ hell เขาจะว่าว่า hell เป็นนรกเข้าใจไหม
เออก็บอกว่าชื่ออะไร
Blue boy ไม่ใช่ hell เข้าใจไหมเราชื่อ Blue boy
เหมือนแม่ว่าเฮ้ยชื่ออะไรเอาใหม่ชื่ออะไรครับ
hell อ่าน้ำแดงหรือน้ำน้ำ
แดง
อีเฮลรับมุกนี้ดีนะ
โอ้อะไรนะเหมือนรักยมว่ะ
เฮล
เร็วแนะนำหวยรู้จักหน่อย
ไม่ใช่ผัวเฮล เพื่อนเฮลเฮลเฮลถามจริงทำไมถึงชื่อเฮลนี่เพื่อนตั้งหรือแม่ตั้งเฮล อ๋อ
แม่ตั้งให้แล้วกี่ขวบอยู่นะชื่ออะไรครับ
ชื่อเฮล
ชื่ออะไรนะ โด
อีเฮลแกชื่อโด่งดีแล้วเออฮะทาทาแล้วเราจะเอาอะไร
หน้าแหบมาก
เพื่อไม่ได้ประมูลจับฉลากทาทามาก่อน
โอเคผมอยากให้ประมูลเนอะจะได้ประมูลด้วยโอ้นี่ทาทา
ขอบคุณทาทา คุยอะไรทาทา
นิสา
คุณจะรู้จักนิสารัตน์นอกจากพี่โหน่ง
แก้ว
คุณ ที่ไหนคุณอะไรรอค่ะ
เดี๋ยวเราเราก็ว่างอยู่นะพี่นะแป๊บนึงนะพี่นะเดี๋ยว
เต๋
อะไรเล่า
การที่พี่ไม่ได้คุยกับเต๋หมายความว่าเต๋ต้องทำการบ้านว่าเต๋จะชื่ออะไรแล้วแพ้
พี่คุยอันนี้น้องก็อยู่ในทีมนี้แต่ว่าน้องแค่มานั่งดู ร่วมออกแบบร่วมคิด
หนูชื่ออะไรลูก ฮะ
น้องอะไรนะ
เส
เส
เสเสฆ่าคนไปกี่คนแล้วคะ โอ้เสขโมยของเยอะนะ
เอาน้ำขิงให้เสกินหน่อยได้ไหม
เออเส
เส
เดี๋ยวไปนอนโรงพยาบาลตำรวจ
ใคร ใครแบบว่าเป็นเฮดในการออกแบบ เอ ที มีไหมหรือว่าเท่ากัน
เสคือเฮดที่เสเรียก
อย่าเรียกเฮียเสสิ
คุณเส
มึงเนี่ย
เสเส
คุณเส
เสฝากคุณเสเป็นพันอีสานเหรอ เขาพัฒนาแล้วนะเดี๋ยวนี้เสจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้หรือเปล่า
เสก็เขิน นี่เดี๋ยวก่อนถ้ามีผู้บริหารมานั่งมีผู้ใหญ่บอกฉันนะนี่คุณไปนั่งทับไหล่เขา
เส เสพูดซิว่าเสมีแฟนยัง มีแล้ว พี่เสเขารู้เรื่อง
ไหนไหนพูดซิแฟนตีชื่ออะไรชื่อบอยชื่อหนุ่มหรือชื่อ
นี่นี่ตีชอบผู้ชายไอ้ยชอบผู้หญิงแฟนตีชื่ออะไรตีพูด
แมน เฮล
เฮลกินตีเหรอตีอร่อยไหม
คือ คือแม่นี่ชวนตีไปกินเหล้าตลอดพอตีเมาก็ลากเข้าห้อง
เออ หนูแล้วเดี๋ยวกลับไปยังไงขอโทษ รถมีสายแปดเหรอ
แก้ว
อ้าวแล้วมาไงอ่ะขามา คิดเท่าไหร่ไหมคิดแพงไหมมากี่ไหนได้ กี่พัน
เฮ้ยไม่เห็นแพงนะ
กี่ร้อยลูกกี่ร้อย ร้อยกว่าบาทเนาะเออเขาไม่โกงไม่โกง
ทำไมทำไมมันไม่กินข้าวอ่ะรถตู้ไม่ให้นอนหอเหรอครับ
นอนหออย่านอนหอเพื่อนสิ
นอนหอ นอนห้อยเส
หรือว่าหรือว่าอะไรตีนอนห้องเทล ตีนอนห้องตีนางงูพิษ หล่อนไปนอนห้องตีแต่ว่าหล่อนคันทะยานลุยดงหมามุ้ย
ไม่ตอบ
เธอคุณมากสิ
ของของขโมยแล้วนะ
ไหนเอาเอากางเกงในมาให้พี่ไก่ดูหน่อย
ที่ขโมยมาเลย คุณ
เก้าเสร็จแล้วก็ก็เสร็จแล้วล่ะ เพราะว่า
ผลงานของก้าวเสร็จแล้วนะครับของฮั่นก็เสร็จจะขอเชิญนะครับน้องก้าวน้องฮั่นบนเวทีนะครับ
ท่านก็เสร็จแล้ว มาคุยกับตี
ไปคุยกับฮั่นกับก้าว
ตีพี่ไปทำงานก่อนนะลงมาต้องเห็นตีเข้าใจไหม
ไม่ต้องคิดถึงพี่สองคนนะ
ตีตีโล่งไม่ดีไม่ไว้ที่หลังค่ะ ตี โมโห
ก็ ตอนนี้ผลงาน paint เสื้อนะฮะมีของน้องก้าวน้องฮั่นเสร็จเดี๋ยวจับฉลากนะครับจับฉลากแล้วผู้ที่โชคดีจับชื่อขึ้นมาก็ต้องประมูลให้กับเรานะฮะจ่ายตังค์นะครับ
ใช่จัง
ต้องจ่ายไหม
ไม่ใช่สิจับแล้วให้เลย
ออกไปเข้าเลยเข้าเลยนะครับ
ได้
เดี๋ยวเชิญนะฮะพี่โหน่งนะฮะแล้วก็คุณดนัยด้วย
อ่าอ่า คนนี้คนนี้เป็นตุ๊ดแน่เลยอ่ะ คนนี้
เป็นเจ้าหน้าที่ของเรามันน่าจะเป็นตุ๊ดเดี๋ยวระหว่างรอน้องมาขอกินน้ำหน่อยสิ
เธอเขาพูดขนาดนี้นะ เสิร์ฟ คุณพี่โหน่งเสิร์ฟน้ำคุณค่ะ
เอาคนนี้คนแรกเลยเพราะว่าคำว่า art Art For The KIng
นี่ยังไม่
โทษนะครับโทษนะครับขอ
คนนี้มา คือไม่มีอะไร ทุกคน ให้พี่โหน่งด้วยเราต้องลืมหนู พี่โหน่ง
ก็ถือว่าเป็นงานแต่งงานของตีกับเสนะครับ
ค่ะ
ตีเฮลกับเส นะฮะ ตีแต่งงาน
โอเค เดิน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 
แก้วบอกว่าเพลงที่จะเอาชื่อไหนนะ
คนนั้นชื่อแก้วเหรอ ลืมไปตั้งแต่
ชื่อแก้วใช่ไหม ผู้ชายภาษาอังกฤษนะใช่ไหม
ใครอยากได้รูปฝั่งนู้นนะคะ เชิญฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นค่ะ เดี๋ยวจอยขอตุ๊กตาให้ด้วยค่ะ
นี่ไงมาแล้วเบลเพย์
คาชามีอะไรมาให้ ระหว่างนี้นะคะก็มี นักท่องเที่ยวเดินมาดูว่ามีงานอะไรเกิดขึ้นตรงนี้นะคะทางฝั่งขวาของเรา
ส่งภาษาสิ
อ่าพูดเป็นพูดจีน
กินกิ๊ก
ฮะ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ภาษาจีนค่ะ